อ่ะโอเคสไลด์ไปแล้วลูกนะคะ อ่ะโอเคเรายังอยู่ในเรื่องของมารยาทไทยนะลูกนะด้านหลังคุณครูที่คุณครูนั่งอยู่รู้ไหมลูกเขาเรียกว่าอะไรลูกรูปปั้นอันนี้รู้ไหม ใครรู้จักบ้างใครเคย เทพีอะไรลูก
เทพีเสรีภาพ
เก่งมากนะคะอันนี้เราเรียกว่าเทพีเสรีภาพนะคะโอเคนะอันนี้เป็นภาพบรรยากาศสวยๆเนาะพามาให้เด็กๆดูเนาะ โอเคเราไปดูนะแบบฝึกหัดกันเลยลูกเรื่องมารยาทไทยนะคะโอเค เด็กๆเอาแบบฝึกหัดสังคมมาเลยเปิดหน้า36ลูก นะคะเดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันหน้า36เลยลูก
5 36เปิดแล้วค่ะ
ใช่ เพราะเราทำไปแล้วคราวที่แล้วเราทำไปหน้า34 35เนาะทำไปแล้ววันนี้เรายังอยู่ในหน้า36นะคะ ในเรื่องมารยาทไทยพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมค่ะ
โอเคพร้อมแล้วนะคะเด็กๆพร้อม ช่วยกันวิเคราะห์ภาพแล้วก็ตอบคำถามเนาะนะคะเด็กๆอาจจะตอบไม่เหมือนคุณครูก็ได้นะคะแต่ว่าเวลาตอบเนี่ย คำตอบเด็กๆก็ต้องสัมพันธ์กับรูปภาพด้วยนะคะโอเคเด็กๆดูภาพที่หนึ่งเนี่ยเป็นภาพอะไรลูกภาพที่หนึ่ง
ไหว้พระ
มีเด็กผู้ชายเนี่ยกำลังไหว้พระนะคะเขาถามว่าภาพนี้คือภาพมารยาทในการ อะไรลูก ไหว้
ไหว้
มารยาทในการไหว้พระนะคะหรือเด็กๆเขียนไปนะคะหรือจะเขียนคำว่าแสดงความเคารพเมื่อพระสงฆ์เดินผ่านก็ได้นะคะหรือเด็กๆจะเขียนคำว่าไหว้พระก็ได้นะลูก เขียนได้สองอย่างนะคะเขียนเลยค่ะ
อันนี้เพราะว่า
เด็กๆเขียนคำว่าไหว้พระก็ได้ที่เรียนตอบเมื่อกี้นะคะได้ลูกนะคะตอบเป็นภาษาของเราก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเขียนตามคุณครูดวงจันทร์ นะคะคุณครูแค่ตอบเป็นแนวให้เด็กๆเฉยๆ ใครอยากจะตอบนอกเหนือจากคุณครูมีอีกไหมคะลูก มีใครจะตอบนอกเหนือจากนี้ไหมคะ พูดได้นะลูก แสดงความคิดเห็นได้นะ เดี๋ยวคุณครูจะได้ช่วยเพิ่มเติมให้นะ เหมือนเดิมนะลูก ใครใช้โทรศัพท์มือถือเรียนเนี่ย เด็กๆเอานิ้วจิ้มไปแล้วขยายให้มันกว้างนะลูก เด็กๆจะได้เห็นข้อความตัวหนังสือใหญ่ๆขึ้น นะคะ พอมองเห็นไหมลูกตัวหนังสือที่คุณครูเฉลยไปเนี่ย พอมองเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
โอเค ดีมากค่ะลูก ถ้าไม่เห็นบอกนะลูก เดี๋ยวคุณครูจะได้ช่วยอ่านให้ฟัง ถ้าเด็กๆเขียนตามคุณครูเนาะ
ต่างๆที่ ต้อง
อันเนี้ยมันเราทำไม่ได้หรอกผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ย ถ้าเราเห็นพระสงฆ์เนี่ย เราจะไปแสดงความเคารพโดยการยกมือไหว้อย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ เขาให้แต่ผู้ที่นับถือศาสนาพุทธ แต่เราก็ดูว่าถ้าเราเจอพระเนี่ย เราก็ให้เกียรติในฐานะที่เขาเป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็คือหยุดนิ่งๆนะคะ ให้เขาเดินไปก่อนนะคะ แต่เราไม่ต้องยกมือนะคะ ไม่ได้นะลูกมันใช่เราทำไม่ได้นะคะ แต่ให้เขาเดินผ่านไปก่อนก็ได้นะคะ โอเค ต่อไปเรารู้แล้วว่าเป็นมารยาทในการแสดงความเคารพเมื่อพระสงฆ์เดินผ่านหรือการไหว้พระ เขาถามว่ามันมีหลักปฏิบัติอย่างไรนะคะที่ถูกต้องทำยังไงอ่ะ ครูเคยสอนไปแล้วนะ ถึงเราปฏิบัติไม่ได้เราก็เอามาตอบได้เนาะก็คือทำไมคะ ยกมือทำไม เนี่ยสังเกตจากเด็กคนนี้ทำอะไรล่ะลูก ยกมือไหว้ท่านนะคะ หรือไหว้พระก็เขียนไปว่ายกมือไหว้แค่นั้นเองนะคะ
เขียนยกมือไหว้
ก็ดูจากสังเกตว่าเด็กคนนี้เขาจะยกมือนะคะเขาก็จะเอานิ้วเนี่ยไว้ระหว่างคิ้วนะคะ แต่เราทำไม่ได้นะคะ นิ้วโป้งเนี่ยไว้ระหว่างคิ้วเนี่ยยกขึ้นนะคะ แต่เราทำไม่ได้ดูเขาแล้วกันนะคะ ดูวิธีการปฏิบัติของเขาแล้วกันนะคะ แต่ว่าส่วนนักเรียนที่นับถือศาสนาพุทธเนี่ยทำได้นะลูก
แต่ไม่มีขีด
มีสองขีด
จ้ะ
เขียนว่า
นอนอ่าง
ก็
มองมา
หีบ
หัวไหน จับที่สอยดี ตั้งใจ
แล้วค่ะ
ค่ะโอเคน่ารักมากลูก ต่อไปข้อที่สองภาพที่สองเด็กๆดูสิลูก ภาพที่สองมันเป็นภาพอะไรคะลูก ภาพอะไรลูก
ใช่
มารยาท
คุณครูเดิน
เวลาคนเดินนี่ก็คือมารยาทในการเดินตามผู้ใหญ่นะคะเด็กๆเขียนว่ามารยาทในการเดินตามผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่ในที่นี้อาจจะทุกคนนะพ่อคุณพ่อคุณแม่เรานะคะ ใครก็ได้ที่อายุมากกว่าเราเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ หรือแม้กระทั่งคุณครูเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่นะคะ คนหนึ่งอายุมากกว่าเรานะคะ เนี่ยก็คือมารยาทในการเดินตามผู้ใหญ่ สังเกตว่าเด็กคนเนี้ยจะเป็นยังไงลูก จะเดินข้างหน้าหรือว่าข้างหลัง
ครูครับหน้าที่ไหนครับ
หน้า36ครับ หน้า36ครับ
ตามครู
36ลูกหน้า36
ที่หมาสระอูเดี๋ยวครูไม่ให้คะแนนนะ
เลขหน้าจะอยู่ริมขวาริมซ้ายมือลูกนะคะ เลขหน้าจะอยู่ด้านล่างริมซ้ายมือเลยนะคะ ของมุมสมุดไอ้หนังสือว่าไงคะ ว่าไง มีใครถามครูลูกเชอรี่ถามคุณครูป่าหรือว่าใครถาม
ไม้เอก ไม้เอกให้ดียอยักษ์ให้ดี
โอเค ถ้าไม่มีใครถามนะ เรามาดูนะคะว่ามารยาทเดินตามผู้ใหญ่เนี่ยมันมีหลักปฏิบัติที่ถูกต้องอย่างไร เด็กๆดูจากภาพเลยว่ามันมีหลักปฏิบัติยังไงล่ะลูก นะคะ เราต้องเดินข้างหน้าผู้ใหญ่หรือเดินข้างหลังผู้ใหญ่
ห
อะไรนะลูก
ค่ะ หลังค่ะ
เราจะเดินต้องเดินตามผู้ใหญ่ก็คือเดิน ตามข้างหลังนะคะ ก็คือเยื้องมาทางซ้ายของผู้ใหญ่เล็กน้อยนะคะเขาบอกว่าการปฏิบัติที่ถูกต้องก็คือเดินเยื้องไปทางซ้ายเล็กน้อย ทางซ้ายมือของผู้ใหญ่เนาะแล้วก็เดินห่างพอสมควรนะคะ เราเดินข้างหลังก็จริงแต่ว่าเราก็ไม่ต้องเดินทิ้งห่างผู้ใหญ่มากนะคะ เดินมาทางซ้ายมือของผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ห่างพอสมควรไม่เดินชิดผู้ใหญ่นะ นี่ก็คือวิธีการเดินตามผู้ใหญ่ที่ถูกต้องนะลูกมารยาทไทยนะคะ ที่เราควรจะรู้ แล้วก็นำไปปฏิบัติได้ในชีวิตประจำวันนะลูก ถ้าเราทำได้เนี่ย เราก็จะเป็นเด็กที่มีมารยาทนะคะ เวลาผู้ใหญ่เห็นเนี่ยเขาก็จะชื่นชมนะคะ แล้วก็ชื่นชมไปถึงผู้ปกครองด้วยถึงพ่อแม่ว่า คุณพ่อคุณแม่เราเนี่ยสอนเรามาดีในเรื่องของมารยาทเนาะ แต่ในทางตรงกันข้ามถ้าเขาสอนแล้ว คุณครูสอนแล้ว พ่อแม่สอนแล้วเราไม่ปฏิบัติเนี่ย เราก็จะเป็นเด็กที่ไม่ดีไม่มีมารยาทนะคะ ถ้าเราไม่อยากให้เขามาตำหนิเราเนี่ย แล้วก็ตำหนิไปถึงพ่อแม่เราเราก็ต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องนะลูกนะ โอเค เด็กๆได้ยินเสียงคุณครูชัดนะ
ชัดค่ะ
ใช่ เพราะว่าในระบบมันฟ้องว่าไม่สามารถแชร์เสียงของระบบได้ครูเลยไม่มั่นใจนะ แต่ไม่เป็นไรวันนี้ครูไม่ได้เปิดเสียงเพลงอะไรมากนะคะ แต่โอเคถ้านักเรียนได้ยินเสียงคุณครูชัดก็ไม่เป็นไรเนาะ ถ้าเด็กๆเสร็จแล้วข้อที่สองเนี่ยเด็กๆก็ส่งสติกเกอร์หน้ายิ้มมานะคะ จะได้เป็นการยืนยันว่าเด็กๆหลายๆคนเสร็จแล้วเนาะ โอเคนะคะ คุณครูจะได้ไปข้อที่สามต่อไปภาพที่สามต่อโอเค ส่งมาหลายคนและดีมากนะคะ ส่วนคนไหนที่ยังไม่เสร็จเนี่ย ก็เด็กๆก็ทำตามไปนะ เพราะว่าคุณครูยังไม่ได้เปลี่ยนหน้าไปไหนเนาะ โอเคมาดูนะคะ เด็กดีมากลูก เด็กๆมาดูข้อที่สามกันหรือภาพที่สามเด็กๆช่วยคุณครูดวงจันทร์วิเคราะห์สิลูกว่าภาพที่สามเนี่ยมันเป็นภาพอะไรมารยาทเรื่องอะไร น่าจะเป็นมารยาทเรื่องอะไรลูก
มารยาทในการพูดค่ะ
พอเดา การพูดเหรอ เด็กๆว่าใช่เนาะ มารยาทคุณครูว่าไม่ใช่เรื่องการพูดนะลูกดูดีๆมันเป็นมารยาทอะไร
ข้าม ข้ามถนน
สังเก ตว่าผู้ชายคนนี้เขาทำไมอะไร
เงินค่ะ
มารยาทเรื่องอะไรลูก
มารยาท เดิน
มารยาทของการนะคะ ไม่ใช่เดินลูกมารยาทของการยืนอ้าวเขียนไปลูกนะคะ มารยาทของการยืน นะคะ สังเกตว่ามีผู้ชายคนนี้ยืนอยู่ แล้วก็เด็กสองคนเนี่ย ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยก็ยืนอยู่เหมือนกันนะคะ ยืนอยู่ริมฟุตบาทนะของถนน นะคะ เรามาดูว่าหลักการปฏิบัติที่ถูกต้องของการยืนต้องมีมารยาทการยืนก็คือ ต้องยืนยังไงลูก เนี่ยสังเกตว่าผู้ชายคนเนี้ยเด็กผู้สองคนเนี่ยกำลังยืนคุยกันก็จริงเขายืนขวางกันไหมเขายืนขวางผู้ชายคนนี้ไหม
ไม่ครับ
ไม่นะคะ เพราะฉะนั้นหลักปฏิบัติที่ถูกต้องก็คือเวลาเรายืนคุยกันเนี่ย เราจะไม่ยืนกีดขวางคนอื่นนะคะทำให้คนอื่นรำคาญเนาะวิธีการปฏิบัติที่ถูกต้องก็คือไม่ยืนกีดขวางทางเดินของผู้อื่นนะคะสังเกตว่าเด็กของคนเนี่ยเขาจะยืนคุยกันเอาอาจจะเจอกันทักทายกันตรงป้ายรถเมล์เขาก็จะหลบคุยกันนะคะ อยู่ริมทางนะคะเขาจะไม่ยืนกีดขวางคนอื่นนะคะ นี่คือการมารยาทของการยืนที่ถูกต้องก็คือไม่ยืนกีดขวางของทางเดินของผู้อื่นนะคะ
เอาเบอร์อะไรไป เบอร์ปลาเบอร์อะไร เบอร์นี้เหรอ โทรมานี่อีกแล้ว
โอเค ข้อที่สามเสร็จไหมคะลูกเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วครับ
โอเคน่ารักมากเลยนะ ต่อไปภาพที่สี่ใครยังไม่เสร็จก็ตามมานะลูกนะคะค่อยๆเขียนตามมานะ ภาพที่สี่เป็นภาพอะไรลูกข้อที่สี่เป็นภาพอะไรคะ
พิมพ์นี้เหรอ
น่าจะเป็นมารยาทเรื่องอะไรลูกภาพมารยาทเรื่องอะไร
ต่อใส่คุณจบ
การนั่งค่ะมารยาท
มารยาทของการนั่งกับพื้นต่อหน้าผู้ใหญ่เด็กๆเขียนสั้นๆก็ได้ว่ามารยาทการนั่งก็ได้ นะคะเขียนสั้นๆพอ นะคะแต่อันนี้คุณครูขยายความให้ไม่เป็นไรลูกนักเรียนไม่ต้องเขียนตามคุณครูหมดก็ได้นะเขียนว่ามารยาทการนั่งก็ได้หรือเขียนคำว่านั่งกับพื้นก็ได้นะคะสังเกตว่าเด็กคนนี้กับผู้ใหญ่เนี่ยนั่งอยู่บนพื้นเนาะ
ใครจะต้องตัด มีคนโทรมาอีกแล้วอ่ะ
ไอ้โยเอาเบอร์ไหนไปเนี่ย
ย่อเบอร์มาไปก็บอกอยู่
เบอร์มาอันไหน เบอร์มาไอ้เปาเรียนอยู่
เด็กๆดู <laughs> มีเหตุขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อย <laughs> โอเค
เบอร์จัดเปล่าเบอร์ฟ้าเปล่าเนี่ย
อ้าวเด็กๆดูนะลูกว่ามารยาทการนั่งนะคะเราต้องนั่งยังไงลูกที่เรียกว่าการเป็นการนั่งที่ถูกต้องต้องนั่งแบบไหนลูก
ให้เรียบร้อย
สังเกต นั่งให้เรียบร้อยเอาเด็กๆเขียนเลยนะคะนั่งให้เรียบร้อยนะคะถ้านั่งที่เรียบร้อยเนี่ยสำหรับเด็กผู้หญิงผู้ชายก็นั่งได้เราเรียกว่านั่งท่าพับเพียบนะคะอันนี้ไม่ต้องเขียนตามคุณครูหมดนะมันยาวนะนั่งให้เรียบร้อย พอลูกนะคะเขียนสั้นๆก็ได้ว่านั่งให้เรียบร้อยนะคะคำว่าสุภาพและสำรวมเนี่ยก็คือนั่งให้เรียบร้อยนี่แหละนะคะ วิธีการนั่งก็คือการนั่งพับเพียบเนี่ยเห็นไหม นะคะเหมือนท่าที่เรานั่งละหมาดนะลูกนะคะ ใช่นั่นแหละเขาเรียกว่านั่งท่าพับเพียบเก็บปลายเท้าให้เรียบร้อยนะคะ เขียนสั้นๆว่านั่งให้เรียบร้อยนะคะเขียนสั้นๆพอนะไม่ต้องเขียนยาวเหมือนครูดวงจันทร์ก็ได้นะลูก แต่คุณครูเขียนให้เยอะหน่อยเพราะว่าจะได้ ขยายความให้เด็กๆมองภาพได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะวิธีการนั่งนั่งแบบไหนเนาะ โอเคข้อที่4น่าจะเสร็จแล้วเนาะ โอเคข้อที่5ข้อที่5หรือภาพที่5เด็กๆสังเกตว่าเด็กสองคนนี้เขาทำอะไรกันลูกทำอะไรกันคะ
คุยกันครับ
อะไรนะลูก ไม่ได้ยินเสียงเลยน่าจะเป็นมารยาทในเรื่องของการทำอะไรลูกมารยาทในเรื่องของอะไรลูก อะไรนะการทักทายใช่ไหม มันคือมารยาทในการทักทายเพื่อนเด็กๆเขียนเลยค่ะคุณครูไม่ได้ค่อยได้ยินเสียงเด็กๆตอบเนาะ มันคือมารยาทในการทักทายเห็นไหมสังเกตว่าเด็กผู้หญิงสองคนเนี่ยเขาเจอกันแล้วเขาก็ยกมือนะคะ ยกมือนะคะเป็นการแสดงว่าเนี่ยเราเจอกันนะ อ๋อโอเคว่าเราอยู่ตรงนี้นะสวัสดีนะคะ สวัสดี นะคะเราอยู่ตรงนี้นะคะ หลักปฏิบัติที่ถูกต้องเวลาเราเจอเพื่อนเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะตะโกนทักทายกันนะคะแต่เราจะไม่ใช้คำว่าตะโกนนะเพราะว่าถ้าตะโกนมันจะเสียงดังนะเราจะใช้วิธีนะคะอาจจะบอกว่าอ้าวเพื่อนเราอยู่นี้พูดเบาๆนะคะแล้วก็ใช้ถ้อยคำที่สุภาพนะคะไม่ใช่ตะโกนโหวกเวกโวยวายไม่ได้เนาะ นะคะเป็นมารยาทที่ไม่ถูกต้อง
เพื่อน
ค่ะ
เนี่ยเพื่อน
ทักทายเพื่อน
พอพาน
ค่ะ
ทักทายเพื่อน
ไม่เห็นหน้าจอค่ะ
ไม่เห็นหน้าจอเหรอ เด็กๆเห็นหน้าจอที่คุณแชร์เห็นสไลด์ที่คุณครูแชร์ไปไหมคะ
เห็นครับ
อ้าวเห็นนี่อ้าวเพื่อนเห็นนี่ลูก เนี่ยคุณครูก็เห็นนะคุณครูเปิดโทรศัพท์ด้วยโน้ตบุ๊กด้วยนะครูก็แชร์ไปนะคะภาพสไลด์มันขึ้นนะลูก ลองดูดีๆ
ทำไมทุกคนขาด
เด็กๆเสร็จไหมคะลูกหน้านี้เสร็จไหมคะ
เหนื่อยมากเลยค่ะ
สวยมากเลยค่ะค่ะเดี๋ยวจะให้หยุดแล้วค่ะ โอเคนะ ตกลงเด็กๆเสร็จยังคะลูกหน้า36นักเรียนเสร็จยังคะ
โอ้แล้ว
โอเค นะคะถ้าเด็กๆเสร็จแล้วนะคุณครูขออนุญาตกลับไปที่หน้าจอของเด็กๆนะ โอเคไหมคะ
ครับ
โอเคไปนะคะคุณครูขออนุญาตออกจากหน้านี้แล้วนะคุณครูกลับไปที่หน้าจอเด็กๆเนาะโอเคนะคะมาแล้วนะคะกลับมาที่หน้าจอของเด็กๆแล้วมีใครยังไม่เสร็จมีไหมจ๊ะ